ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้เป็นวันพุธนะครับสัปดาห์ที่สิบของเทศกาลธรรมดา เราระลึกถึงท่านนักบุญบานาบัสบานาบัสนี่เป็นคนที่มีความสำคัญมากเหมือนกันในพระศาสนาจักรเพราะว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์ในยุคสมัยเดียวกันกับท่านนักบุญเปาโลท่านทั้งสองนี้ก็ได้มีโอกาสไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็นำเสนอความคิดของการแพร่ธรรมที่สำคัญ พระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้บอกให้เรา ออกไปประกาศข่าวดีเพราะว่าอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว การประกาศข่าวดีนี้แบบอย่างของท่านนักบุญเปาโลและบานาบัสนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยเราให้เข้าใจหลายอย่างเหมือนกันประการที่หนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจหรือจุ่มตัวลงในข่าวดีนั้นเหมือนนักบุญเปาโลที่พยายามสวดภาวนาอยู่กับพระวาจาดำเนินชีวิตและเทศสอนเป็นคริสตชนที่ที่ดีเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นได้ เสร็จแล้วมีความประการที่สองคือมีความเข้าใจ ในทางเทววิทยา ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำสอนหรือการวิธีปฏิบัติหรือแม้แต่พิธีกรรม ตัวอย่างหนึ่งที่ท่านทั้งสองต่อสู้ในขณะที่ ไปประกาศข่าวดีหรือในการสังคายนาก็คือความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้านั้นมีพลังและอำนาจเหนือกว่าวัฒนธรรมหรือประเพณีชาวกรีก ขอโทษชาวยิว ในเรื่องของการเข้าพิธีสุนัตเพื่อจะได้รับชีวิต นิรันดร เปาโลนำเสนอว่าการล้างบาปในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิต นี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่จะเข้าถึงพันธสัญญาหรือว่าเข้าถึงอาณาจักรของพระเป็นเจ้าได้ดังนั้นถ้าพี่น้องพยายามดำเนินชีวิตดำเนินตามคุณธรรมต่างๆที่แบบอย่างของบรรดาอัครสาวก และผู้นำของพระศาสนจักรของเราเราก็จะสามารถเป็นผู้ประกาศข่าวดีได้อย่างดีขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ